ช่า
เป่าไม่เป็นเลย
เอาใหม่เอาใหม่ดิ เอาใหม่ดิยังไงนะ อ่ะหนูโดนใส่ร้ายแล้วก็ไอ้นี่ด้วย
มีชาชาชาเลย
หนูโดนใส่ร้ายแล้วเป่าเอฟเฟกต์ด้วย
มึงอยู่แก๊งสามช่ามาก่อนมาเนี่ยอยู่ชิงร้อยชิงล้านไม่เราอ่ะ
เอาดิเอาดิ
ไม่เหมือนเดิมแล้วไหมอ่ะไม่
แล้ว
โอ๊ยพี่เต้
เหมือนเดิมแล้วไม่เหมือนเดิมแล้ว
มาเต็ม
ไม่เหมือนเดิมแล้ว โอ๊ย
ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ
โอ้ยแม่งชักเพลินเลย
ไม่นะ ไม่ใช่
ฮะ
นุ่นขอแก้วหน่อยนุ่นขอแก้วหน่อยแม่งละลายอีกแล้ว
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว หกใส่ป้านะ
เฮ้ยดู iPad ด้วย เดี๋ยวดู Apple แหว่งไม่เอา
เห็นสะดือแล้ว
ยัง
กระเด้งเนี่ย
ดาวหกเลยเป็นไงล่ะ
อย่างนี้ต้องเอาเบียร์ราดแล้วก็เลียนะ
พี่เก่งอะไรก็ได้ขอแก้วใบนึง
เฮ้ย จะดีไหม
ใบนึง ต่อรอ
จะหอบแก้วไปใช่ไหม
ต่อรอ
ยัง
ชิ
ยัง
ทุกคนเป็นอะไรกันคะ
แม่งลื่นไม่ได้หรอกเช็ด
ขณะนี้เราได้ถ่ายวิดีโอเก็บบันทึกภาพไว้นะคะว่า
ไม่ต้องขอ ฉัน
กันละครั้งหนึ่งเราได้มาเที่ยวหาดเจ้าหลาว
ก็จะเยี่ยวใส่
เย้ นะทุกคนคะ
ไม่เคยขำเลยนะ
มองกล้องหน่อยค่ะ
อะไร นุ่นจัง
มองกล้องหน่อยค่ะ
เนี่ยใครๆเขาเรียกผมดำขำดำขำแม่งเอ้ยกูเข้าใจแล้วความหมาย
ไปนอนริมหาดกันปะ
บันไดฉันขาว
เนี่ย ต้องสั่งตรงมาจากนอกเลยเนี่ย
ถ้าทำท่าอย่างนี้ นอนยังไงไปนอนหันหน้าคนนี้
ไหนอ่ะ
นอนเลยเหรอ
วันใดฉันเก่าไม่ต้อง
จะดีไหม
แก่แล้วแก่แล้ว
ดัน
planking เราไป planking แล้วนะ
เออ
อะไรค่ะ
มา
ฮะจะไป swinging ไปด้วยดิ
พับเพียบไทยแลนด์
มาถึงแล้วอนาคุณต้องเลยใช่ไหม
แม่งอ ยู่ๆก็ชวนไป swinging
ได้มอง เห็นสภาพก็ต้องเลอะแน่ๆเลย
ไปเด้ไปเด้
เฮ้ย
เอา
ใครทำภาษาทรายล่มวะ
ไม่เอางั้นเลยเหรอ
ยา เดี๋ยวของเสื่อม
มาแล้วเอาอะไรของเลยเหรอ
อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นถ่ายรูปแป๊บนึง